สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมคุณชาย ยาดองตามเคยนะวันนี้ผมจะมากินมะลาหมูปิ้งหรือว่า ลูกชิ้นอะไรต่างๆ ให้เป็นสูตรมาจาก12ปันนาแบบปิ้งย่างครับเป็นมาลาแบบปิ้งย่างแบบอร่อยแค่ไหนหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวติดตามผมได้นะผมจะย่างให้ดูกินไปพร้อมกันนะครับผมติดตามได้ครับ มากิน มะลาปิ้งครับผม อันนี้ครับเห็ดพันด้วยเนื้อครับ นี่ พันด้วยเนื้อ นี่ ชิ้นเสียบครับ เนื้อเสียบนั่นเองครับ เป็นเสียบเสียบครับ จะมีลูกชิ้น เนี่ยชิ้นจะมาย่างมะลานะไส้กรอกครับ ตีนครับ ตีนเต็มตาหรือว่าตาเต็มตีนตีนไก่ครับ ตามด้วย ไส้หวานก็มีนะนี่ไส้หวานครับ ตับหมูครับ โมเมนตับคนเด้อพี่น้องเอ้ย นะตับหมูก็มีนะครับ นี่จะมากิน <coughs> มาลานะครับ มาลาแบบว่าย่างนะครับปิ้งย่างมาลานะครับผม เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ครับวิธีการย่างมาลา หม้อไฟวันนี้เนื่องจากเรามาไกลนะฮะอุปกรณ์ไม่ครบครับนี่เจอแปรงสีฟันครับ นะ เราจะย่างกินเป็นระยะระยะนะชมเด้อ นะ มาไกลครับอุปกรณ์จะไม่ครบนิดนึง นี่ครับ มะหล่าเตาไฟจาก12ปันนา นี่เด้อผมไม่พี่น้องให้นี่เราจะอยู่ไกลจากตัวเมืองประมาณ100 กิโลนะฮะค่อนข้างมืดนิดนึงครับ
น่ะ
นี่ฮะ อร่อยครับวันนี้ มากินไก่ฮะสุดจาก12ปันนาแต่มากินไก่วันนี้ห่างจากตัวเมืองประมาณ100 กิโลครับ ก็จะได้กินแต่ละชิ้นแต่ละก๊อต มืดๆค่ำๆครับ
มา
นี่ฮะน้ำจิ้มนี่คือตับนะฮะ
น้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มมาพี่
อร่อยครับ มะหล่า
นี่แล้วเรา
ย่างไฟจาก12ปันนา
สุกแล้ว
น้ำซุป
สุก น้ำสุกนะก็แค่มา เหล็กงอเลย
ฝนก็เริ่มตกแล้ว
เริ่มตกแล้วนะ มันโยงเข้าไปในเยอะ
<laughs> อีกะหม้อขนาด
อีกอะแซ่บๆร้อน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 
นะครับเราหลังจากเรากินมา เยอะพอสมควรอ่ะโอ้กินจนท้องจะระเบิดฮะอร่อยกินเยอะครับ
อันนี้
น้ำอัดลม
ระวังระวังนอนระวังฉี่ใส่
นี่ฮะชอบ มาถึงจุดนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ผมนะฮะจะมีคลิปใหม่ๆแบบอาหารอร่อยๆให้ท่านผู้ชมได้กินได้ ดูกันนะฮะสำหรับวันนี้คุณชายยาลองและทีมงานผู้กินวันนี้นะฮะก็ขอกลับสวัสดีครับผม